มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนแห่ต่อคิวใช้บิลค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ รับเงิน สองหมื่น เพียบเลยค่ะ นายวิรไทสันติประภพ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผย ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล หรือสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่ผู้ประกอบธุรกิจต้องใช้ข้อมูลทางเลือก เช่น ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ รายได้ หรือว่าพฤติกรรมการซื้อขายออนไลน์ ในการประเมินความสามารถหรือว่าความเต็มใจในการชำระหนี้นะคะ รวมทั้งใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในขั้นตอนของการให้บริการสินเชื่อได้แก่ การเบิกจ่ายและรับชำระคืนสินเชื่อ และการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเช่น อัตราดอกเบี้ยเบี้ยปรับ แล้วก็ค่าธรรมเนียม และการแสดงภาระหนี้ค่ะ ทางนี้นะคะผู้ประกอบการธุรกิจสามารถให้สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลแก่ผู้บริโภค แต่ละรายนะคะรวมไม่เกิน สองหมื่น บาท และมีกำหนดระยะเวลาการชำระเงินคืน หก เดือน โดยไม่จำกัดวัตถุประสงค์ในการกู้ยืม และกำหนดอัตราดอกเบี้ย เบี้ยปรับ ค่าปรับ ค่าบริการ แล้วก็ค่าธรรมเนียมใดๆ รวมกันไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าต่อปีค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนะคะ จะช่วยให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำ กลุ่มที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ แล้วก็กลุ่มไม่มีทรัพย์สินที่สามารถใช้เป็นหลักประกัน สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้มากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกัน ผู้ประกอบธุรกิจสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริการ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้วยค่ะ ผู้ประกอบประสงค์จะประกอบธุรกิจ สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลสามารถแจ้งความประสงค์มายังแบงก์ชาติ ล่าสุดนะคะ หลังเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ได้มีคนแห่ให้ความสนใจ และต่อลงคิว ลงทะเบียนรับเงินกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และหากมีผู้ใดที่ยังคงสนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ